ลูกลูกลูกอย่าตีลูกอย่าตีอย่าตีอย่าตีออกไปฆ่าแม่งก่อนออกไปฆ่าแม่งก่อน
ใช่มันอยู่หน้าบ้านไง
เดี๋ยวพ่อมา
เอาตัวตีหินไว้ในข้างในตัวหนึ่งไหมหรือยังไง
ไม่ต้องออกไปฆ่ามันเลยไอ้พวกนี้ลูกกระแบะรีบตบมันเดี๋ยวพ่อมาไม่ได้เล่น
Let's fly to the sky. Let's fly to the sky.
เดี๋ยวใครใครไปใครไปก่อนได้เล่นก่อนนะอะใครไปก่อนได้เล่นก่อนพูดได้แค่นั้นเลย
Let's fly to the sky. Ladies and gentlemen, welcome aboard. Back on Airlines.
โหดกำลังรอสักครู่ เอานี่เออเซฟผิด
อ่ะหมดแล้วเหรอ
Let's fly to the sky.
มาด้วยกัน
มาตอนไหน
ไอตัวที่โดดมาเมื่อกี้แหละ โอ้ยไปออกมาแล้ว เหี้ยล้อมหน้าล้อมหลัง
อืมทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันคอแล้วมันคอมาแล้ว ผมเข้ามาล้วงหนีไปคอข้างหลังมัน
เลยตัดโฟเลยโฟ
ได้เปล่าได้เปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
ผมผมผมตัดโฟผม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 ไว้
โดนตัดท้อนเย็ด
โฟไว้โฟไว้ นั่นแหละมีวิ่งไอ้สัตว์
เฮ้ยเรามีทรงแล้วนะเรามีทรงแล้วนะ
โฟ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 ไว้
ถอย
โฟไว้โฟเล่นได้เล่นได้เล่นได้พี่ตอมตอมบอกให้ตอม
ไหนเหลืออยู่ไหน
เอ้หัวโดดเข้ามาป่ะเมื่อกี้พี่ดุกโดดข้ามโดดโดดเข้าไปป่ะหรือว่าตายแล้วพี่พี่ต้องต่อยตายแล้วป่ะ
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ตายแล้วตายแล้ว
ดีกูหน่อยกูหน่อยไอ้เหี้ยกูติดแข็ง
มีแล้วโดนไหม
เอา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 ต้องให้พี่บาโบใช่ไหมนี่ไงนี่ไงต้องให้ถึงมืออึดใช่ไหมอึดใช่ไหมโรนปลาไหลมอเล่ไปปลาไหลมอเล่อะเรียบเรียบร้อย
ยอด เอ้ยเอ้ยเราเริ่มมีทรงเราเราจะมาปิด
หิวหน่อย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 ได้ไหม
นี่นี่นี่เราจะมาปิดตรงประตูนี้แทนไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ข้างหน้าเขาก็ยังเติมอยู่บ้านเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะไม่ได้เล่นไงตอนนี้เราเริ่ม
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในกลับไปข้างในกลับไปข้างในกลับไปข้างในเอ้ยเขามาเหรอเขามาเอ้ยเขามาอีกแล้ว
เข้ามาเข้ามา
โฟโฟโฟตันโฟตันโฟตันโฟ
ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วหิว
โฟดิโฟดิโฟดิ
ใครมีใครมีหมูกี่หมูวะ
โอ้ยตันโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแต่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเติมเติม
ได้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 รีบเติมได้อยู่รีบเติมได้อยู่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไอ้เหี้ย
ครับพี่เต้นเต้นสุดยอดสุดยอดไปเราทำทีมไฟทำทีมไฟเราได้ชนะนะ เออเราได้ชนะ
ถึงหินแล้วถึงหินแล้วถึงหินแล้วใจเย็นอ่ะไอ้เหี้ยมีเอ้ยมันจะเรียกไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนเรื่องไอ้เหี้ยไปไหนยัดแม่อืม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 ไอ้สัตว์ไป ไหนอีกแอดอีกอะตบอืมเอ็นแม่ไป
เออ
ตีตีตี
เอาดิเอาดิเด็กเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเออ แต่ยังแต่แล้วเหรอแต่แล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว
แต่แล้วกันที่เดิม
ล่างเต็มเลยข้างล่างในรูอ่ะข้างล่างในรูอ่ะ เออ
ใครมาช้าอดเล่นใครมาช้าอดเล่นเลย ใครมาช้าอดเล่นเลยดู
ไม่มีกูในนั้นอีกแล้ว
อดเล่นแล้วเป็นไง มาช้าอดเล่นนะเดี๋ยวผมจะยืนเป็นกรรมการให้นะเดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นกัน
เฮ้ยโดนอะไรโอ้โหโดนพี่โอ้โหเฮ้ย ไม่ทัน
อ่าเริ่มทงหน้าบ้านก็ได้ครับโจรสลัดนะครับ อ่าสุดยอดสุดยอดเออเอาที่เครื่อง
Let's fly to the sky.
ไอ้ดุกมันเข้ามาแล้วนะดุกมันเข้ามาแล้วนะมันโดดเข้ามาแล้ว
ต้องห้าวิ่งนำผมอ่ะเห็นโดดดินเมื่อกี้
เข้า นี่มันเป็นเรื่องไหนเนี่ย
กลับที่เดิมครับกลับที่เดิมโอเคพร้อมยังพร้อมยัง อ่ะไปไปมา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 
ถอยถอยไม่ต้องตอมดีถอยไม่ต้องตอมดีถอย
ไม่ทำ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 ไม่ตอบไม่ตอบเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาหน่อยครับ ข้างหน้ากลับมาโซนเดิมครับผมมันมันเราปิดหน้าบ้านไปเขาก็ เติมไม่ได้
มาหมดเลยแล้วเข้าหมดเลยให้เขาให้เขาได้ตั้งบ้าง
You always have to do something just to show The world that you exist, so you try. You hope they'll see. If on this brand new day you look on the bright side of the same.
กันเลยกันเนี่ยกันหน้านี้แหละกันหรือจะกันตรงไหนเอากันกันตรงข้างหน้าข้างหน้าหน้าวาร์ปหน้าวาร์ป นาทีท้ายนาทีท้ายนาทีท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่คอตอนไหนวะบ้านหลักไอ้เหี้ยเฮ้ยขอโทษ
โอ้
มันเข้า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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมโบหน้าวาร์ปให้ผมโบหน้าวาร์ปให้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ได้อยู่ได้อยู่
พักเก้าแล้วพักพัก
เมื่อกี้ได้ยินว่าคอแล้ว
ทัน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 หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยเออสวยขอบคุณมาก
เดี๋ยวพี่มันคอมาแล้วชุดหนึ่งไง
ได้ได้เอาบ้านนี้บ้านนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบงค์ไม่เป็นไร
ผมผมไม่ใช่สายนะ
เอาแล้วเอาแล้วผมโบให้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 แล้ว สวยสวยสวย